เป็ดอี้เหลียงเลี้ยงง่ายโตไวเนื้อนุ่มไข่ดกค่ะเป็ดอี้เหลียงนะคะนอกจากที่เราจะขายไข่แผงแล้วเนี่ยอีกช่องทางหนึ่งในการทำตลาดก็คือการขายสายพันธุ์ค่ะเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันก็ยังเนื้อนุ่มอร่อยไม่สาบคาวเราสามารถขุนขายเป็นเป็ดเนื้อได้เนี่ยตั้งแต่ตอนอายุสามเดือนก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจค่ะ สวัสดีค่ะสาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชนะคะส่งลูกเป็ดอี้เหลียงให้กับคุณมนตรีอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจำนวนหนึ่งร้อยตัวนะคะ ลูกเป็ดแข็งแรงดีทุกตัวเลยค่ะเตรียมจะไปขึ้นรถส่งไก่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะชื่อกิฟวรารัตน์ดาวขุนทศนะคะวันนี้เราอยู่ที่สาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชค่ะบ้านทำนบเทวดาอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะคะจากในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกษตรกรเนี่ยมีข้อสงสัยหลายท่านว่าเวลาที่เราเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงไปเนี่ยเราเอาไปขายไข่แผงเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับราคาหัวอาหารหรือเปล่าแต่ละคนก็จะบอกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่านะคะอาหารก็แพงในวันนี้นะคะฟาร์มจะมานำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องการใช้อาหารลดต้นทุนเพื่อช่วยลดราคาค่าวัตถุดิบในการทำอาหารของเป็ดอี้เหลียงนะคะอีกอย่างหนึ่งจะนำเสนอเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อการเพิ่มมูลค่าค่ะจากที่เราขายไข่แผงเดิมๆเนี่ยเราจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับไข่เป็ดอย่างไรได้บ้างนะคะจะนำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของเป็ดเนื้อด้วยค่ะเพราะว่าเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเป็นเป็ดเนื้อที่เนื้อนุ่มอร่อยไม่สาบคาวแต่เกษตรกรเนี่ยจะชอบมีข้อสงสัยว่าจะขายเป็ดเนื้อเนี่ยขายให้ใครมันจะขายได้หรออะไรเงี้ยค่ะเราจะเอาเป็ดเนื้อเนี่ยไปขายอย่างไรได้บ้างเพื่อให้เพิ่มมูลค่าของเป็ดเนื้อได้มากขึ้นค่ะ สูตรอาหารของฟาร์มนะคะฟาร์มก็จะคำนวณตามการประกอบสูตรอาหารสัตว์ทั่วไปก็คือจะมีการใส่วัตถุดิบลดต้นทุนเข้าไปในอาหารด้วยการที่เราจะให้อาหารลดต้นทุนเข้าไปในอาหารของเป็ดเนี่ยจำเป็นต้องมีการเสริมวิตามินเข้ามาเพิ่มนะคะเพราะว่ามีบางท่านบอกว่าให้เป็ดกินแต่รำปลายข้าวแล้วก็ผักทำไมเป็ดไม่ไข่เลยเราจะต้องเสริมวัตถุดิบที่เป็นโปรตีนเข้าไปในอาหารด้วยค่ะถ้าสมมติว่าเราอยากจะใช้โปรตีนจากธรรมชาติสามารถให้เป็นแหน่แดงหญ้าเนเปียได้ค่ะแต่ว่าโปรตีนจากธรรมชาติเราควรมี พอเพียงแล้วให้เป็ดได้ตลอดค่ะ ส่วนผสมอาหารสัตว์ของฟาร์มนะคะ ที่ปรับเปลี่ยนนะคะ ในปีนี้ตอนนี้จะมีให้เป็นปลายข้าวค่ะ แม่บอกว่าถ้าหุงสุกอะรู้สึกว่าเป็ดจะกินดี ก็เลยจะเอาปลายข้าวมาครึ่งหนึ่งหุงสุก แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นปลายข้าวแห้งๆค่ะ ปลายข้าวจะให้เยอะที่สุดค่ะ รองลงมาก็จะให้เป็นลำ มีกากถั่วเหลืองอบแห้ง กากถั่วเหลืองอบแห้งเนี่ยช่วยเสริมโปรตีนค่ะ แล้วก็มีเปลือกหอยป่น เปลือกหอยป่นเนี่ยเป็นแคลเซียมช่วยให้เปลือกไข่แข็งแรงค่ะ ใส่เป็นหัวอาหารเป็ดไข่ลงไปด้วยค่ะ ถ้าหากหาหัวอาหารเป็ดไข่ไก่ไข่ไม่ได้ก็ใช้เป็ดไข่หรือไก่ไข่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ใส่วิตามินเสริมไปค่ะ มีตัว ดี แอล เมไทโอนีนเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นที่สัตว์ปีกนำไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีตัววิตามินรวมค่ะ ที่เป็นสีชมพูค่ะ จะมีใส่เกลือป่นเข้าไปเพิ่มค่ะ
วันนี้จะมาผสมอาหารเป็ดมื้อเช้านะคะ มีข้าวที่หุงสุกแล้วนะคะสองกิโลเลยค่ะข้าว แล้วก็มีหัวอาหารเม็ดเป็ดไข่นะคะหนึ่งถัง แล้วก็มีลำอ่อนนะคะหนึ่งถัง มีปลายข้าวครึ่งถัง กากถั่วเหลืองสองถ้วย แล้วก็มีหอยบดหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็มีวิตามินนี่ค่ะ วิตามินของเป็ดนะคะ ให้เขาด้วยจ้ะ แล้วก็มีเกลือเกลือป่นครึ่งถุงครึ่งซองเนี่ยนะแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เอาน้ำใส่เพราะว่าข้าวข้าวหุงสุกแล้วมันจะเป็นก้อนค่ะ ตีข้าวให้มันแตกก่อน แล้วถึงจะผสมส่วนที่เหลือลงไป เสร็จแล้วก็เอาเอาลำลงก่อน เพราะว่าลำมันผสมยากมันจะเหนียว ลำลงแล้วก็คลุกให้มันเข้ากันดีแล้วค่อยเอาปลายข้าวลง แล้วก็หอยหอยป่นกากถั่วเหลือง วิตามิน อันนี้ก็ใช่ค่ะบำรุงให้ไข่ แล้วก็เกลือ ถ้ามันแห้งเราก็เอาน้ำเพิ่มไป ใส่ลงไปด้วย จะแฉะก็ไม่แฉะกลางๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอาหัวอาหารเอาใส่ลงไป คลุกให้ทั่ว ถ้ามันแห้งก็เราก็เพิ่มน้ำนิดนึง ถ้าแห้งไปมันก็จะติดคอ มันแฉะมันก็จะไม่กินข้าว ให้กลางๆค่ะ ขนาดนี้แหละ พอดี ถ้ากินไม่อิ่มมันก็จะไม่ค่อยไข่ มันจะไข่น้อย ต้องให้เขากินแต่ให้มันเต็มเต็มอย่างนี้แหละ มันจะได้ไข่ดี ถ้าเอาผักผสมด้วยมันก็มันจะไม่ค่อยไข่ เราก็ให้เขากินต่างหาก ปกติเป็ดพวกนี้อะไรเขาก็กินหมดแหละ แต่ว่าเราต้องให้เขากินดีๆหน่อย แล้วก็มันจะได้ไข่ดีๆจ้ะ
เป็ดอี้เหลียงเนี่ยตั้งแต่ที่เราเลี้ยงแรกเกิดไปจนถึงอายุให้ไข่จะไข่ฟองแรกตอนอายุ สี่ เดือนครึ่งถึง หก เดือนค่ะ ไข่ฟองแรกจะมาช้าเร็วขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์ค่ะ ถ้าให้หัวอาหารอย่างเดียว อาหารสมบูรณ์ ไข่ฟองแรกจะมาตั้งแต่ตอน สี่ เดือนครึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าให้อาหารลดต้นทุนร่วมด้วยอาหารลดต้นทุน เช่น มีการใส่ผักใส่ลำใส่ปลายข้าวอะไรเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมาช้าหน่อยประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ ไข่เป็ดอี้เหลียงเนี่ยนอกจากเราจะขายเป็นไข่แผ งให้ร้านค้าแล้ว แล้วก็ขายให้เพื่อนเพื่อนบ้านไปบริโภคแล้วเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มมูลค่าของไข่เป็ดได้อีกจากการนำมาใส่ในแพ็กเกจที่เพิ่มมูลค่านะคะ เราอาจจะนำเสนอใส่เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็ติดป้ายแล้วก็เขียนว่าเป็นไข่เป็ดออร์แกนิกจากฟาร์มก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้ค่ะ หรือการจะใส่เป็นแบบวัสดุที่แบบมีลักษณะที่แบบดูสวยงามเหมาะกับการเป็นของฝากเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแบบจะมีแบบพวกงาน โอท็อป อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นสินค้า โอท็อป ได้เป็นไข่เป็ดออร์แกนิกจากของฟาร์มอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้นะคะ หรือการแปรรูปที่ทำได้บ่อยก็คือการทำไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มก็จะทำเป็นไข่เค็มแบบต้ม หรือว่าเป็นไข่เค็มดินสอพองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของฟาร์มเนี่ยนอกจากการขายไข่เพื่อบริโภคแล้วเนี่ยเรายังสามารถขายไข่ที่เอาไปฟักเป็นลูกพันธุ์ค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นไข่เชื้อเป็ดอี้เหลียงสำหรับไปฟักอะนะคะ ที่ฟาร์มอะพอเก็บมาก็จะมาเช็ดทำความสะอาดไข่ค่ะ แล้วก็ประทับตาของฟาร์มที่ไข่อะนะคะ แล้วก็แพ็คใส่วัสดุกันกระแทก ส่งให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เกษตรกรที่อยู่แบบภาคใต้อย่างเงี้ยถ้ารับเป็นลูกเป็ดไปเนี่ยค่าขนส่งจะค่อนข้างแพงเงี้ยค่ะ สามารถนำไข่เนี่ยไปให้แม่ไก่บ้านแม่เป็ดเทศฟักแทนได้ก็จะรับเป็นไข่เชื้อแบบนี้ไปก็ได้ค่ะ ในราคากลางของราคาไข่เชื้อเป็ดอี้เหลียงนะคะ จะอยู่ที่ฟองละ ยี่สิบ บาทค่ะ ในเป็ดอี้เหลียงนะนะคะ เขาจะได้ประโยชน์ทั้งเป็นเป็ดเนื้อก็ได้ในตัวผู้นะคะ แล้วก็จะเป็นเป็ดไข่ก็ได้ เพราะเขาก็จะไข่ดกนะคะ ไข่ทุกวันวันละฟอง จะไข่เฉลี่ย สองร้อยห้า ฟองต่อปี เพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่อะลูกค้าก็จะชอบเลี้ยงไว้เพื่อกินไข่ บางคนก็เลี้ยงเพื่อขายไข่บริโภคอะนะคะ จะมีบางคนสงสัยว่าถ้าเราอยากจะขายไข่แผงส่งที่ร้านค้าเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง แนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอาไข่ไปส่งที่ร้านค้านะคะ จะต้องแยกตัวผู้กับตัวเมียออกจากกันค่ะ เพราะว่าถ้าไข่ที่ได้รับการผสมจากตัวผู้ ถ้าเราเลี้ยงในเล้าที่มีตัวผู้อยู่ด้วยนะคะ ไข่อาจจะเรียกว่าไข่ที่มีเชื้อนะคะ ไข่ที่มันมีเชื้อเนี่ยมันจะวางที่อุณหภูมิห้องอ่ะได้ประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ไข่อ่ะมันจะเสียได้ง่ายค่ะ ไข่แดงอ่ะมันจะแตกเหลว ถ้าไปส่งร้านค้าเนี่ยร้านค้าเขาจะไม่รับนะคะ เพราะว่าไข่เราอ่ะจะเสียค่ะ ถ้าหากเราต้องการจะส่งแผงร้านค้าเนี่ยเราควรจะต้องแยกตัวผู้ออกค่ะ อย่างน้อยเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ค่อยเอาไข่เนี่ยไปส่งที่ร้านค้าค่ะ ถ้าไข่ที่ไม่มีเชื้อเนี่ยสามารถเก็บได้นานแล้วก็สามารถส่งขายตามหน้าร้านค้าได้ค่ะในเป็ดอี้เหลียงนะคะ เราสามารถแยกเพศได้จากการฟังเสียงร้องนะคะ จะสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนอายุ สอง เดือนนะคะ ในตัวผู้เนี่ยจะเสียงแหบ ตัวเมียจะร้องกับกาบเสียงดังนะคะ แต่ถ้าเรามองลักษณะรูปร่างภายนอกเนี่ยเราจะมองออกตอนสักอายุประมาณ สี่ เดือนจะเห็นชัดค่ะ ตัวเมียจะตัวเล็กกว่าหางตรง ตัวผู้จะปลายหางงอน น้องตัวนี้เป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียเนี่ยลักษณะก็จะตัวเล็กกว่าเนี่ยค่ะ เขาก็จะร้องร้องเสียงกับกาบค่ะ การแยกเพศเนี่ยจับขึ้นมาฟังเสียงทีละตัวเนี่ยจะง่ายสุดค่ะเนี่ยเขาก็จะออกเสียงร้องค่ะ ในตัวผู้เนี่ยเขาก็จะเสียงแหบเขาก็จะร้องแหบแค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 บรูปร่างเนี่ยเขาก็จะดูตัวโตกว่านะคะปลายหางเนี่ยเขาก็จะชี้ม้วนงอนเลยนะคะในการแยกเพศนะคะพออายุสองเดือนเนี่ยแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้ปล่อยไปเล่นน้ำเนี่ยให้กั้นเราส่วนหนึ่งแล้วก็จับเขาขึ้นมาฟังเสียงทีละตัวนะคะอาจจะต้องให้คนช่วยคนหนึ่งนะจับฟังเสียงคนหนึ่งคอยช่วยนับนะคะถ้าเป็นตัวเมียจะร้องกาบกาบเสียงดังตัวผู้เสียงแหบนะคะถ้าเราไม่ได้มีพื้นที่สำหรับในการแยกเลี้ยงเนี่ยสามารถทำสัญลักษณ์โดยการใช้ cable tie รัดข้อเท้าทำสัญลักษณ์ให้เราจำได้ว่าไหนคือตัวผู้ตัวเมียนะคะแล้วของที่ฟาร์มก็จะรัดเป็น cable tie ที่ข้อเท้าแบบนี้เอาไว้นะคะเพื่อบอกว่าสีเนี้ยเป็นตัวผู้ตัวเมียรุ่นไหนอะค่ะก็จะได้แยกออกด้วยค่ะว่ามันเป็นรุ่นไหนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ค่ะแล้วก็ทราบว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียด้วยค่ะ หลังจากที่เราเก็บไข่เป็ดมาแล้วเนี่ยนะคะสามารถวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องอากาศถ่ายเทที่แบบไม่ได้โดนแสงแดดนะคะได้ประมาณห้าวันค่ะจะเอาเข้าตู้ฟักเป็นรอบๆนะคะการที่เราไม่เอาไข่เข้าตู้ฟักทุกวันเนี่ยเนื่องจากว่าไม่งั้นลูกเป็ดอ่ะจะเกิดทุกวันค่ะก็จะยากต่อการอนุบาลค่ะแล้วก็ยากต่อการขนส่งด้วยค่ะเรารวมได้ประมาณห้าวันแล้วเราก็เอาเข้าตู้ฟักเนี่ยลูกเป็ดก็จะได้ออกเป็นรุ่นๆไปค่ะห่างกันทุกๆห้าวันค่ะง่ายต่อการอนุบาลค่ะพอไข่ที่เราเก็บมาเนี่ยนะคะเราต้องทำความสะอาดไข่เป็ดเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถโดนน้ำได้ค่ะจะไม่เหมือนกับไข่ไก่นะคะไข่เป็ดเนี่ยสามารถใช้เป็นผ้าหรือสกอตไบรท์เนี่ยชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดไข่ได้ค่ะแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดให้แห้งหลังจากนั้นก็เอามาวางไว้เขียนวันที่ที่ฟองไข่แล้วนำไปเข้าตู้ฟักค่ะพอไข่ที่เราทำความสะอาดแล้วก็เขียนวันที่ที่ฟองไข่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่ในตู้ฟักนะคะเวลาที่เราเอาไข่เข้าเนี่ยเราก็จะต้องเอาด้านแหลมลงเอาด้านป้านขึ้นนะคะตู้ฟักของฟาร์มนะคะแบบนี้เป็นตู้ฟักขนาดใหญ่นะคะข้อดีคือสามารถใส่ไข่ได้จำนวนมากๆแต่เวลาที่ลูกเป็ดเกิดจะไม่สามารถเกิดที่ด้านล่างของตู้ได้ค่ะเวลาไปเกิดจะต้องใช้ตู้เกิดแยกต่างหากค่ะถ้าบ้านของเกษตรกรใช้ตู้ขนาดเล็กก็สามารถนำมาเกิดที่ด้านล่างได้ค่ะตู้ฟักไข่การทำงานเนี่ยนะคะอุณหภูมิจะแนะนำอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาค่ะความชื้นเนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ค่ะตู้เนี้ยจะสามารถทำอุณหภูมิอัตโนมัติความชื้นอัตโนมัติแล้วก็กลับไข่อัตโนมัติค่ะเขาก็จะมีเอียงซ้ายเอียงขวาทุกๆสองชั่วโมงค่ะถ้าเราต้องการอยากจะดูไข่ก็คือสามารถปรับให้เขาอยู่ในแนวแนวราบได้นะคะ เราเอาไข่เข้าตู้ฟัก เจ็ด วันเนี่ยเราจะมาส่องไข่เพื่อคัดไข่ที่ไม่มีเชื้อออกไปค่ะ ถ้าไข่ใบไหนมีเชื้อก็คือจะมีเส้นเลือดขึ้นค่ะ ส่วนใบไหนไม่มีเชื้อก็คือจะใสค่ะ ไข่ที่ใสๆเนี่ยเราสามารถเอาไปกินได้นะคะ ถ้าเพิ่งเอาออกมาจากตู้ใหม่ๆ ในบางฟองอ่ะคือสามารถไปทอดเป็นไข่ดาวได้ไข่ดาวยังไม่แตก แต่ก็จะมีบางฟองที่เรียกว่าอะไรนะ ทางอีสานเขาเรียกไข่ข้าวค่ะ แล้วบางทีเนื้อไข่ไข่ขาวอาจจะออกแข็งๆนิดนึงค่ะ ระหว่างที่เราฟักไข่เนี่ยทุกๆเจ็ดวันเนี่ยควรมีการมาประเมินไข่ด้วยค่ะ ไข่เนี่ยมีไข่ที่เรียกว่าไข่เน่า ไข่เสีย ไข่ตายคมหรือเปล่า ในการฟักแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีบ้างนะคะ ที่ว่าจะเจอว่ามีไข่เน่าเสียตายโคมนะคะ มันจะมีรูที่เป็นตัวดูดแก๊สหรือคือดูดอากาศ เวลาเดินผ่านมาเนี่ยมันจะได้กลิ่นเลยว่ามีกลิ่นแบบไข่เหม็นเน่าค่ะ ถ้าเราไม่เก็บไข่ที่มันเน่าออกนะคะ มันก็จะเกิดการระเบิดได้ค่ะ พอมันระเบิดเสร็จปั๊บน้ำไข่เน่าก็จะไปกระทบกับใบอื่นๆเนี่ยทำให้ไข่ใบอื่นเนี่ยเสียแล้วก็เน่าไปด้วยค่ะ ต้องมีการมาติดตามดูอย่างน้อยทุกเจ็ดวันค่ะ มองไปข้างนอกก็จะเห็นชัดเลย บางครั้งสามารถมองด้วยสายตาได้เลยนะจะมีลักษณะค้ำพอเอาไฟฉายส่องไปแบบนี้เรียกว่าไข่เน่าค่ะ การส่องไข่เชื้อนะคะ ก็คือจะใช้ไฟฉายสำหรับส่องไข่เชื้อนะคะ การส่องไข่เวลาที่เหมาะสมก็ต้องตอนกลางคืนที่มันมืดจะส่องเห็นชัดมากกว่านี้ค่ะ ไข่ที่เป็นปกตินะคะ ลักษณะอันนี้ก็คือผ่านการฟักมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะคะเนี่ยตัวก็จะเริ่มเต็มมากขึ้น ด้านล่างจะทึบ ด้านบนก็จะมองเห็นเส้นเลือดนะคะเนี่ยก็จะเป็นตัวลูกเป็ดเจริญไปประมาณครึ่งไข่แล้วค่ะ อันนี้คือไข่ปกติที่ไม่ได้เน่านะคะ จะมองเห็นยังมีเส้นเลือดค่ะ แล้วก็มีตัวตัวเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะจะมองเห็นเส้นเลือดค่ะ แล้วก็มีตัวด้านล่างค่ะ ในการฟักไข่อะนะคะ ในไข่เป็ดจะใช้เวลาในการฟักทั้งหมด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะคะ ขึ้นอยู่กับตู้ฟักไข่อะนะคะ บางตู้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า บางตู้ก็ ยี่สิบหก อย่างตู้นี้ประมาณ ยี่สิบหก วันนะคะ เราก็จะคัดไข่เอาไข่ลงไปเกิดที่ตู้เกิดอะนะคะ เราเอาไข่ที่ผ่านการฟักมาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะคะ ของที่ฟาร์มเนี่ยจะประมาณ ยี่สิบหก วันนะคะ ก็จะนำไข่มาที่ตู้เกิดนะคะ ในระยะที่ลูกเป็ดเกิดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพลิกกลับไข่แล้วนะคะ ไข่ก็คือจะวางในแนวนอนเพื่อให้เขาเกิดนะคะ อันนี้คือตู้เกิดอุณหภูมิที่เหมาะสมในการเกิดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศา จากเดิมที่เราบอกประมาณตู้ฟักเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมคะ ก็จะลดลงมาเหลือ สามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ความชื้นจะต้องเพิ่มขึ้นค่ะ ความชื้นเนี่ยจะประมาณ แปดสิบ ค่ะ อันนี้หน้าจอมันเป็นหน้าจอแสดงอุณหภูมิตอนนี้ค่ะ อุณหภูมิกับความชื้นตอนนี้ ไข่แล้วก็คือเราจะวางนอนนะคะ วางนอนเอาไว้ อันนี้มันมีเกิดไปบ้างแล้วค่ะ วางนอนแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มเจาะไข่ค่ะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีปากโผล่ออกมาค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเจาะไข่ออกมาค่ะ ในช่วงที่เขาเกิดมาแรกๆเนี่ย เขาก็จะตัวเปียกแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ในตู้เกิดเนี่ยไปก่อนจนกว่าขนเขาจะฟูค่ะ จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนก็ก็จะฟูนะคะ นี่ค่ะ ตัวประมาณเนี้ยสามารถพาไปกรงกกอนุบาลได้ค่ะ ถ้าขนฟูประมาณนี้เอาไปกกได้ค่ะ พอลูกเป็ดเนี่ยฟักออกมาจากไข่เรียบร้อยนะนะคะ เราจะให้ลูกเป็ดนะอยู่ในตู้เกิดอะตอนแรกๆเขาจะขนเปียกใช่ไหมคะ จนกระทั่งเขาขนฟูจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขนเขาจะฟูค่ะ พอขนเขาเริ่มฟูเนี่ยเราก็จะเอามาไว้ที่กรงกกไฟให้เขาแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะให้อาหารก็ให้เป็นหัวอาหารลูกไก่เล็ก แล้วก็ให้น้ำใส่ยาวิตามินค่ะ สามารถใช้เป็นวิตามินรวมผสมน้ำเหมือนที่ให้ไก่สีชมพูหรือใช้ไบโอ บี สิบสอง ได้ค่ะในช่วงนี้ค่ะ ข้อดีของการใช้กรงอนุบาลลักษณะนี้ก็เป็นกรงที่พื้นยกสูงนะคะ เวลาที่เป็ดขับถ่ายเนี่ยอุจจาระก็จะลงไปอยู่ที่ด้านใต้ แล้วก็ตัวเป็ดก็จะไม่เปื้อนสกปรกนะคะ เราจะอนุบาลต่อที่บ้านเรา แนะนำให้อยู่บนกรงได้ไม่เกินอายุ สาม สัปดาห์ค่ะ พออายุ สาม สัปดาห์เนี่ยแนะนำให้หัดนอนเล้าเดินพื้นที่กว้างค่ะ อย่างเรารับไปลูกเป็ดหนึ่งสัปดาห์ พอให้อาหารไปแล้วจะสังเกตว่าเขาโตไวมาก เขาจะรู้สึกว่ากรงที่เขาอยู่มันแคบเกินไป เขาก็จะมีอาการแหนบขนคอตัวเองแหนบขนคอเพื่อนแบบนั้นก็คือเอาเขาลงไปพื้น เขาก็จะหายไปค่ะ อาการที่เขาจิกขนคอตัวเองจิกขนคอเพื่อนนั่นเกิดจากเขารู้สึกว่าเขากังวลเครียดจากการอยู่ที่แคบนะคะ ถ้าเกิดจากอนุบาลบนกรงแบบของฟาร์มนะคะ อาหารที่ให้ก็จะเป็นหัวอาหารลูกไก่เล็กนะคะ อ่านที่ข้างถุงยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เลือกที่โปรตีน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาจะโตไวค่ะ ในการอนุบาลบนกรงเนี่ยก็คือควรจะจัดพื้นที่ไฟกกอยู่ข้างหนึ่งของกรงนะคะ แล้วก็อาหารกับน้ำมาอยู่อีกข้างหนึ่งเพราะว่าเวลาที่ลูกเป็ดนอนเนี่ยเขาจะชอบนอนที่ใต้ไฟกกค่ะ ถ้าหากเราเอาพวกอาหารหรือน้ำเนี่ยไปไว้ที่ด้านใต้ของไฟกกเนี่ยเขาก็จะอุจจาระใส่เข้าไปในอาหาร แล้วก็ใส่ไปในน้ำค่ะ แล้วบางทีเขาอาจจะนอนทับน้ำตัวเปียกแล้วทำให้เขาไม่สบายได้ค่ะ การวางก็คือจะต้องวางในลักษณะนี้ ถ้าเรารับลูกเป็ดไปแล้วสามารถอนุบาลบนกรงและอีกแบบหนึ่งก็คือการอนุบาลบนพื้นที่ปูด้วยแกบค่ะ ให้วางอาหารกับน้ำไว้มุมนึงเหมือนกับว่าจัดที่นอนให้เขานอนอีกมุมนึงประมาณนี้ค่ะ ให้มันมีพื้นที่เปียกกับพื้นที่แห้งค่ะ สำหรับลูกเป็ดอี้เหลียงนะคะ จะสามารถเดินทางได้ตอนอายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ รุ่นนี้อายุ เจ็ด วันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางขึ้นรถส่งไก่วันนี้นะคะ ในการเตรียมลูกเป็ดเพื่อเดินทางอะนะคะ ในช่วงแรกเกิดถึงประมาณช่วง ห้า วันแรกเนี่ยฟาร์มจะกกไฟอะนะคะ ให้ความอบอุ่นแต่ว่าในรุ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องกกไฟแล้วนะคะ ที่ฟาร์มก็จะเตรียมตัวก่อนการเดินทางโดยการให้ทานเป็นยาผสมในน้ำนะคะ เป็นตัวไบโอ บี สิบสอง ค่ะ จะช่วยคลายเครียดจากการเดินทางค่ะ ก็จะให้ลูกเป็ดทานในวันนี้นะคะ เตรียมไปขึ้นรถในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ลูกเป็ดเนี่ยเขาจะเดินทางโดยรถส่งไก่ ถ้าเป็น ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสานจะถึงภายในวันถัดไป พอเราได้รับลูกเป็ดนะคะ สามารถเอาลงกล่องให้กินน้ำกินอาหารได้เลย แต่ถ้าหากแบบไปไกลๆอย่างภาคใต้จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม วัน สอง คืน เดินทางตั้ง สาม วัน สอง คืน ลูกเป็ดไม่หิวน้ำหรอคะ ไม่หิวอาหารหรอคะ ในรถส่งไก่อะนะคะ เขาก็จะมีจุดพักให้น้ำให้อาหารนะคะ แต่ในลูกเป็ดเล็กๆอะส่วนใหญ่รถส่งไก่จะไม่ค่อยได้เปิดกล่องออกมาให้น้ำนะคะ ในช่วงที่เดินทางอะฟาร์มจะใส่เป็นแตงกวาให้เขากินเพื่อป้องกันการขาดน้ำอยู่ในกล่องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ระหว่างทางหักไปใต้เนี่ยเขาจะมีจุดพักรถนะคะ แล้วเขาก็จะหั่นแตงกวาใส่เพิ่มให้ค่ะ พอลูกเป็ดไปถึงเนี่ยแนะนำว่าเอาลูกเป็ดออกจากกล่อง แล้วก็ปล่อยให้เขาเดินเล่นปรับตัวกับสถานที่ใหม่ก่อน ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที เพื่อปรับอุณหภูมิ ปรับตัวกับสถานที่ใหม่อะนะคะ หลังจากนั้นให้เอาน้ำอะนะคะให้ให้เริ่มจิบจิบก็คือฟาร์มจะมียาไบโอ บี สิบสอง แปะไปในกล่องอยู่แล้วนะคะ ให้เอายามาผสมในน้ำนะคะ แล้วก็วางไว้ให้เป็ดจิบ จะให้เป็ดจิบจิบจิบทั่วกันทุกตัว จากนั้นยกกระปุกน้ำออกนะคะ สังเกตอาการจากการขาดน้ำเป็นเวลานาน เช่น ชักเกร็งกระตุกหงายท้อง ถ้าเขามีอาการขาดน้ำอ่ะ พอเขากินน้ำไปเยอะๆเนี่ยเขาก็จะมีอาการดังดังที่แจ้งไปทันที ให้เราสังเกตอาการใน สิบ นาที หากไม่มีอาการให้ทำเหมือนเดิมค่ะ เอากระป๋องน้ำวางให้เขาจิบอีก จิบทั่วกันยกออก ทำแบบนี้ประมาณสัก สามถึงสี่ รอบค่ะ ถ้าเป็ดไม่มีอาการชักเกร็งกระตุกหงายท้องเนี่ย สามารถวางน้ำและอาหารให้กินตลอดได้เลยค่ะ แล้วก็ยาไบโอ บี สิบสอง เนี่ยแนะนำให้ผสมให้กินประมาณ สาม วันค่ะ จะช่วยในการคลายเครียดจากการเดินทางได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะลูกเป็ดก็จะมีการเหนื่อยล้าจากการเดินทางค่ะ การส่งด้วยรถส่งไก่เนี่ยถือว่ามันปลอดภัยมากๆค่ะ เรียกว่าแทบไม่ตายแล้วก็ตายก็น้อยมากๆค่ะ น่าจะ หนึ่งถึงสอง ตัว แต่ว่าในเรื่องของการประกันการเดินทางเนี่ยทางฟาร์มน่ะมีประกันให้อยู่แล้ว ถ้าหากเปิดกล่องมาเจอว่ามีเป็ดตายเนี่ยฟาร์มก็จะมีการเคลมโดยการโอนเงินคืนให้อยู่แล้วค่ะในการที่เราจะส่งลูกเป็ดเนี่ยเราก็จะต้องมีกล่องสำหรับใส่เป็ดนะคะ เป็นกล่องแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นกล่องแบบสีช่อง มันจะมีรูเจาะแบบมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ถ้าเราเป็นกล่องธรรมดาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมีการเจาะรูค่ะ เจาะรูระบายอากาศโดยรอบค่ะ ด้านข้างแล้วก็ฝาด้านบน ด้านล่างจะรองเป็นฟางอะนะคะ เผื่อเวลานั้นลูกเป็ดจะมีการขับถ่ายค่ะ กล่องจะได้ไม่ขาดค่ะ ฟาร์มอาจจะมีการป้องกันการขาดน้ำจากการเดินทาง เพราะว่าลูกเป็ดเนี่ยจะไม่ได้กินน้ำกินอาหารในช่วงที่เขาเดินทางเนี่ยเขาก็อาจจะมีอาการขาดน้ำได้ก็คือจะต้องหั่นเป็นแตงกวาค่ะ เราสามารถใช้เป็นแตงกวาแตงโมค่ะ ใส่ได้ค่ะ บางที่ถ้าเกิดมีหญ้าค่ะ ก็สามารถใช้หญ้าได้เช่นกันค่ะ อันนี้ก็จะช่วยลดอาการขาดน้ำจากการเดินทางได้ค่ะ พอเราเอาลูกเป็ดมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ นับจำนวนว่าต้องมีส่งไปจังหวัดไหนที่ไหนบ้างนะคะ เราก็จะนำลูกเป็ดมาใส่ในกล่องเพื่อเตรียมจะไปส่งที่รถส่งไก่นะคะ ก็จะใส่แตงกวาลงไปนะคะ ให้ลูกเป็ดแหนบกินป้องกันการขาดน้ำจากการเดินทางนะคะ การเดินทางด้วยรถส่งไก่เนี่ยเขาจะไม่ได้ส่งถึงบ้านนะคะ เขาจะโทรให้ออกมารับถนนเส้นหลักที่เขาวิ่งผ่าน ที่เขาไม่ได้ส่งถึงบ้านเนื่องจากรถส่งไก่ต้องวิ่งทำเวลาค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเป็ดและไก่ที่เดินทางเพื่อไม่ให้มันล่าช้านะคะ แต่เขาจะแจ้งเราล่วงหน้าว่าให้ไปรอตรงจุดนี้กี่โมงค่ะ เขาก็จะเลือกจุดนัดที่ใกล้บ้านลูกค้าที่สุดค่ะ รายได้หลักของฟาร์มในตอนนี้นะคะ ฟาร์มจะเน้นในการขายลูกพันธุ์เป็ดเป็นหลักค่ะ พอดีพื้นที่ของฟาร์มด้านหลังบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัดค่ะ การเลี้ยงก็เลยจะเลี้ยงเป็ดได้จำนวนไม่มากนะคะ ก็จะเน้นเอาไข่มาฟักลูกพันธุ์มากกว่า ถ้าหากมีไข่เหลือปริมาณล้นตู้ก็จะแบ่งเป็นไข่เชื้อสำหรับฟักค่ะ ราคาของลูกเป็ดอี้เหลียงเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ อายุ หนึ่ง สัปดาห์ยังไม่ทราบเพศค่ะ แล้วก็ราคาไข่ก็อยู่ฟองละ ยี่สิบ บาทค่ะ นอกจากการขายไข่แล้วเนี่ยเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันก็ยังเนื้อนุ่มอร่อยไม่สาบคาว แล้วก็เราสามารถขุนขายเป็นเป็ดเนื้อได้เนี่ยตั้งแต่ตอนอายุ สาม เดือนค่ะ ก็จะขุนขายได้น้ำหนักดีแล้วค่ะ ในเป็ดเนื้อเนี่ยของเป็ดอี้เหลียงจะไม่ได้มีราคากลางนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าแถวบ้านเนี่ยเขาซื้อเป็ดกันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ราคาตั้งแต่โลละ แปดสิบ ถึงราคาโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ที่ฟาร์มจะขายเหมาเป็นตัวตัวละ สองร้อย บาท ถ้าให้ทำขนให้ด้วยก็บวกค่าทำขนให้อีก ห้าสิบ บาทเป็น สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ตลาดที่ดีที่สุดคือตลาดใกล้บ้านค่ะ ขายตามเพื่อนบ้านใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าส่งตลาดทั่วไปก็ได้เช่นกันค่ะ แล้วก็พวกร้านอาหารอีสานค่ะ ร้านอาหารอีสานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบใช้เนื้อเป็ดอี้เหลียงเนี่ยเอาไปทำเป็นลาบไปต้มเหมือนกันค่ะ ถ้าอย่างมีเทศกาลไหว้เจ้าตรุษจีนเนี่ยค่ะ ก็ยังสามารถเอาเป็ดเนื้อเนี่ยไปทำเป็นเป็ดไหว้เจ้าได้เช่นกันค่ะ จริงๆถ้าเกิดฟาร์มสามารถขายเป็ดเนื้อได้เนี่ยก็คือน่าจะมีออเดอร์แทบทุกๆวันเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทางฟาร์มไม่สามารถแบ่งแบ่งได้มากขนาดนั้น พอดีต้องเก็บพ่อพันธุ์เนี่ยสำหรับผสมกับแม่พันธุ์ด้วยค่ะ ต้องเป็นฤดูกาลที่มีเป็ดบดค่ะ แต่ถ้าหากเกษตรกรอยากจะขยายเพิ่มอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าสนใจค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูลาบเป็ดนะคะ เครื่องลาบค่ะ มีข้าวคั่วพริกป่นผงชูรสแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเคียงเราก็โขลกใส่กับลาบเป็ดนะคะ แล้วอันนี้เป็นผักค่ะ ผักที่ใส่กับลาบ แล้วอันนี้ก็พริกพริกเราจะทอดแล้วก็จะเอาใบมะกรูดใส่ด้วยค่ะ เอาราดหน้ามันวิธีทำเป็ดนะคะ ที่ว่าไม่ให้มันคาวค่ะ แล้วก็ตัดที่ก้นมันเนี่ยออกค่ะ ตัวที่เป็นกลิ่นเป็นกลิ่นสาบนะคะ แล้วก็ตัดออก แล้วก็เอาไปแล่แล่เอาหนังออกค่ะ แล่เอาแต่เนื้อมัน แล้วก็ชำแหละเอากระดูกส่วนกระดูกส่วนเนื้อแยกออกจากกัน แล้วก็เอามาสับนะคะ เป็ดนี้ทำลาบแล้วก็ทำพะโล้ทำเป็นเป็ดย่างเป็นอะไรก็ได้นะคะ มันได้หลายอย่างค่ะ เป็ดนี่นะพอเราเราแล่เนื้อเสร็จแล้วเราก็สับสับแล้วก็จะเอาไปทำลาบค่ะ แล้วก็สับให้ละเอียดแบบนี้นะจ๊ะ สับเราจะได้เอาไปทำลาบนะคะ ถ้าไม่สับแล้วมันก็จะมันจะเนื้อหยาบ หนังเป็ดนี้เราก็เอาไปต้มนะคะ เอาต้มให้มันสุกแล้วน้ำมันมันจะได้ออกเราต้องต้มก่อนรีดน้ำมันออก แล้วก็มาหั่นหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ใส่กระลาบ ไม่ต้มแล้วก็หั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปทอดก็ได้จ้ะ วิธีทำลาบนะคะ แล้วก็เอาตะไคร้แล้วก็กระเทียมหอมเอามาโขลกใส่ด้วยกันค่ะ แล้วถึงจะเอาใส่ลาบนะคะ เราต้องโขลกก่อน ไม่ต้องให้ละเอียดหรอกจ้ะ พอหยาบๆพอมันแตกๆก็พอ แล้วก็จะเอาเนื้อเป็ดที่เราสับแล้วนะคะ เอาใส่ใส่กระทะใส่หม้อเล็กๆนี้ก็ได้ แล้วก็เอาเครื่องเครื่องปรุงนี้ไข่ใส่ด้วยจ้ะ ที่ว่าเราจะเตรียมใส่ลาบนะคะ เราโขลกไว้แล้ว แล้วก็ไปตั้งไฟ ทำลาบเป็ดนะคะ เราก็เอามาคั่วอย่างนี้ก่อนจ้ะ คนคนให้มันให้มันให้น้ำคาวมันออกก่อนจ้ะเอาน้ำเอาน้ำซุปที่เราเตรียมต้มไปแล้วค่ะใส่ ตอนนี้ลาบเป็ดได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เครื่องปรุงคือเอาแต่ว่าเอาส่วนผสมที่ว่าเราจะใช้ลาบมีหนัง มีเครื่องในมันจะใส่ใส่ลงไปในนี้ ใส่ลงไปกับ เนื้อที่เรา เราลวนออกมาแล้วให้มันสุกใส่คลุกไปอย่างนี้แล้วก็เอามะนาวลงก่อนจ้ะ กะกะเอาประมาณถ้าใส่มากก็จะเค็ม อันนี้นะคะ เครื่อง เครื่องลาบค่ะ เพราะว่าเราต้องใส่ มีอันดับแรกก็ข้าวคั่วก่อน ประมาณ ประมาณสามช้อนค่ะตอนนั้นอันนี้ กะกะเอา แล้วก็พริกป่น ไม่ต้องใส่มากเดี๋ยวเผ็ด แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย น้ำตาลสักนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ จ้ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ก็นี่ก็จะเป็นลาบเป็ดเลยกะเอาเพราะว่าเป็ดตัวนึงมันเราคำนวณเอาเสร็จแล้วจ้ะตอนนี้ก็เอาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า ลาบเป็ดเสร็จแล้ว แล้วก็มีผัก ใส่แบบนี้เลยค่ะ อันนี้โครงเป็ดนะคะ เราจะเอาไปต้มเป็นต้มยำค่ะ ต้มน้ำซุป น้ำซุปแล้วก็กินได้เลยจ้ะ หั่นสับแบบนี้นะคะ เอาไว้ต้ม เอาไว้เผื่อไว้กินคู่กับลาบค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอาหอมกระเทียมพริกใส่ ใส่ซอสใส่น้ำปลาอะไรเงี้ย แต่ต้มนานๆเนี่ย ถ้าต้มไม่นานมันก็จะไม่ไม่เข้าเครื่อง มันจะเหนียว มันไม่น่ากิน ต้องต้มนานๆ สามชั่วโมงเลยต้ม ต้องต้มให้นานๆ ต้มยำที่โครงเป็ดหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเริ่มเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะนะคะ แนะนำว่าให้เริ่มจากที่เราสามารถดูแลเขาไหวค่ะ เอาเป็นประมาณ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัวก็ได้ค่ะ การขนส่งเนี่ยรถส่งไก่เนี่ยเขาจะจำกัดว่าให้ใส่ได้เต็มที่ ห้าสิบ ตัว ก็จะรับเป็น ห้าสิบ ตัวก็ได้ เราควรเผื่อประมาณครึ่งนึงไว้ว่ามันจะเป็นตัวผู้สักประมาณครึ่ง ตัวเมียประมาณครึ่งเนี่ยค่ะ เพื่อจะได้วางแผนจัดการต่อค่ะ สุดท้ายนี้นะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจเกี่ยวกับเป็ดอี้เหลียงนะคะ ทางฟาร์มอ่ะก็มีลูกพันธุ์เป็ดเนี่ยจำหน่ายนะคะ ในราคากลางของเป็ดอี้เหลียงเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ โดยรถส่งไก่ชนนะคะ ในรถส่งไก่ชนเนี่ยมันจะมีแอร์ควบคุมอุณหภูมินะคะ คนขับเนี่ยจะมีความรู้ในการขนย้ายสัตว์ปีกนะคะ เขาจะมีใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ว่าเขาสามารถเคลื่อนย้ายสัตว์ปีกได้โดยปลอดภัยค่ะ สามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลเป็ดอี้เหลียงเนี่ยทางฟาร์มก็มีข้อแนะนำตลอดการเลี้ยง ถ้าหากอยากจะมาเที่ยวชมมาดูศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของแนวทางการเลี้ยงเนี่ยสามารถมาดูได้ที่พิกัดสาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชนะคะ บ้านทำนบเทวดาอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือถ้าทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมีเพจ Facebook Fanpage สาลีฟาร์มเป็ดอี้เหลียงโคราชค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่ ค่ะ สามารถโทรมาสอบถามในเรื่องการเลี้ยงข้อสงสัยเกี่ยวกับเป็ดอี้เหลียงโทรมาคุยได้ตลอดนะคะ แล้วก็เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ด้วยค่ะ